Puma Fast RB Nitro Elite LD ครับ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปนี้ได้เลยนะเพื่อนๆนะ มีแผ่นคาร์บอน มีแผ่น 3 ชั้น ชุดแรกเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้สีดำๆตรงนี้นะนี่ชุดที่ 1 แผ่นที่ 1 นะครับ แล้วแผ่นที่ 2 คือตรงนี้ แกนนี้นะครับ และแผ่นที่3เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ฮะ ด้านล่างตรงนี้อีกแกนหนึ่งไม่มี 3 ชั้น 1 2 แล้วก็ 3 นะครับ แล้วก็โฟมนะครับ โฟมเป็น Nitro Elite นะครับ ก้อนหลังตรงนี้ก็เป็น Nitro Elite แล้วก็มีก้อนหน้าตรงนี้ด้วย แล้วก็มีก้อนตรงนี้อีก 2 ก้อน นี่ตรงนี้ตรงนี้ Puma Grip Outsole นะครับ นี่ Puma Grip นี่ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวหนึบแล้วก็ยึดเกาะนะครับ หน้าผ้านะครับ หน้าผ้าเป็น Mesh Ultra Weave โปร่งแล้วก็เบา
ทีนี้มาต่อที่ตัวโฟมบ้างนะครับ โฟมที่เป็น Nitro Elite นะครับ มันก็ยังนุ่มนะ มันคล้ายๆกับตัว Nitro Elite 3 นั่นแหละ แต่แค่มันขยายไซส์ขึ้นมาปรับให้มันหนาขึ้นนะครับ มั่นคงดี ไม่มีโคลงเคลงซ้ายโคลงเคลงขวาไม่มีนะครับ ถัดมาก็คือการตอบสนอง ตอบสนองคือชัดเจนสุดนะครับ โดดเป็นจิงโจ้เลย ถ้าถามว่าเหมาะกับใคร ใครที่ชอบนวัตกรรม นักวิ่งสายนวัตกรรม นักวิ่งสายแบบ in trend แบบอยากลองของใหม่ อยากลองของแปลก นี่แหละนะครับ budget มีไม่มีปัญหาคู่นี้เหมาะกับคุณ
แล้วก็ราคาขายอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับ 11000